สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม SHOKiiz นะครับผม สวัสดีต้อนรับยินดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะครับ อยู่ในเกม Resident Evil สี่ นะครับ ในเวอร์ชัน Chainsaw Demo นะครับผมตัวเต็มยังไม่มานะ ก็รอตัวเต็มมานานแล้วว่าจะลองเล่นผมไม่เคยเล่น Resident Evil สักภาคเลยนะครับ อันนี้จะเป็นภาคแรกเลยนะครับ ที่จะได้เล่นภาคสี่นะครับ เดี๋ยวรอตัวเต็มมาแล้วก็เดี๋ยวนี้ไปทดสอบ Demo ก่อนเนาะไป
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
สามสิบ กันยา หนึ่ง เก้าเก้าแปด
It's a day I'll never forget.
ไม่มีวัน ไม่มีวันที่ผมจะลืม
The cop inside me died that day.
วัน ที่
And that night, Raccoon City was wiped out,
สิ้นสุดการเป็นตำรวจนะ แรคคูนซิตี้โดย
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
อาวุธชีวภาพนะครับของอัมเบร่า
Somehow I made it out, but too many others
ผมรอดออกมาได้ แต่บางคนก็ไม่ได้โชคดีนัก
weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
ผมได้ถูกขอ ให้เข้า หน่วยราชการลับนะครับ
Not that I had a choice.
ไม่มีทางเลือกมากนัก
The training,
โดยการฝึกฝน
punishing missions,
ภารกิจบาง
nearly killed me.
ภารกิจเกือบฆ่าผมตาย
But at least I kept my mind off everything.
แต่มันก็ทำให้ผมหยุดคิดได้
If I could just forget what happened that night.
เรื่องแต่ ไม่มีวันลืมเรื่องเกี่ยวกับวันนั้น
The pain, even for a second.
เจ็บปวด
This time, it can be different.
ไม่มีวัน ลืมอย่างแน่นอนนะครับโอ้โห
It has to.
ภาพสวยจัดนะครับ ก็มันเป็นเวลา หก ปีนะครับ ตั้งแต่ลีออนรอดชีวิตมาจากเมืองแรคคูนซิตี้นะครับ โดยอาวุธชีวภาพนะครับ ของบริษัท Umbrella Corporation แล้วก็ได้รับภารกิจนะครับ ให้ตามหาลูกสาวของประธานาธิบดีนะครับผม ซึ่งก็ตามหาเบาะแสมาได้ถึงหมู่บ้านที่ยุโรปนี้นะครับ ถึงแม้ว่าการฝึกฝนของลีออนมาเนี่ย จะฝึกฝนมาแล้ว แต่ว่าเขาก็ได้รับความเจ็บปวดอยู่นะครับ ไม่ลืมอดีตนะ แล้วก็เขาต้องพบเจอกับฝันร้ายอีกนะครับ ที่จะต้องพบเจอกัน ไปเลยเลยว่ะ ไปกันเลย chapter หนึ่ง โอ้โห และด้วยความไม่เคยเล่น Resident Evil สักภาคมาก่อนเลยนะครับ จะทำให้ผมยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่เลย เพราะว่าเราไม่เคยสัมผัสตัวเกมสักภาคเลยนะ นี่จะเป็นภาคแรกที่ได้เล่น โหแล้ว มาถึง
How far could he have gone?
เฮ้ยจะไปไหนได้ไกลสักแค่ไหนกันเชียว เฮ้ย F โอ้โหเละ เละเลย แล้วไม่ให้อาวุธเราเลยเหรอ กด E นะครับ เพื่อนั่งยอง โอ้โหลุกขึ้นโอเคต้องกด E ซ้ำ โอเค กด F เพื่อเปิดประตู มีใครอยู่ไหมครับ
Anyone home?
ไปทางนี้ก่อน อ่าประตูนี้สินะ ไม่มีอาวุธเลยหรือ อะไรอ่ะ เอ่อ เดี๋ยวนะ มัน อ๋อลูกกิ้งเมาส์ โอเค ไม้กางเขนอะไรสักอย่าง ซึ่งยังหมุนไม่เป็นนะ เดี๋ยวค่อยมาดูแล้วกัน เอ้ย ไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ เอ่อ รู้สึกว่าจะต้องใช้กุญแจ โอเค ดูเรื่อง อ่า เป็นฉากแล้วนะ วิกับดัก เฮ้ย โอ้โห ตาแดงมาเลย อ๋อ นี่ไงเรามีปืน อยู่แต่เขาไม่ได้ ใช้
Sorry to barge in like this.
ขอโทษที่เข้ามาแบบนี้นะครับ เฮ้ยเขาท่องอะไรอยู่วะ
Busco a un policía.
โอ้โหพูดภาษาสเปน คุณเห็นตำรวจบ้างไหมครับ
Vino aquí?
เขาได้มาทางนี้หรือเปล่า พูดสเปนใส่ด้วยนะลีออน เอ้า นี่ไง บัตรตำรวจ เปื้อนเลือดด้วย เอ้ย เฮ้ย ลีออนระวัง เอ้ย เอามีดมารับพัน อะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็เอาขวานมาจาม ลูกเตะลีออน ขอหักเลย โอ้โห ทำไมปากเปื้อนเลือดอย่างนั้นน่ะ กินน้ำแดงมาเหรอ โอ้โห เฮ้ย นี่ไง Hunter Key นี่ไงกุญแจ
Not good.
ไม่ค่อยดีนะ โอเค เราให้ได้ปืนมาแล้ว อ๋อ นี่ไง เลขหนึ่งเป็นปืน โอเค นี่อะไรอ่ะ อ๋อพันตำรวจนี่ไง เก็บได้ปะ เก็บไปได้ปะ มาริโอ เฮ้อโอเค มีอะไรให้เก็บปะ โอ้โห ชำแหละเรียบร้อย ไปเถอะ เมื่อกี้เสียงอะไรอยู่ข้างนอก นี่ปะกุญแจนี่ไง ใช้เลย โหมืดตึบ โอเคอะไรอย่างงี้เนาะ เหมือนเกมปกติ โห นี่มันห้อง หนู มีหนูด้วย ทางนี้สินะ ติดซีนอีกแล้ว โอ้เอาเฮ้ย นั่นไง ตำรวจ เฮ้ย แต่ดูเหมือนจะไม่รอดแล้วนะ โอ้โห ปากแดงเหมือนกันเลย สถานการณ์เดียวกัน
I read you.
ได้ยินอยู่
What's your situation?
สถานการณ์เป็นไงตรงนั้น
The
เฮ้ย ทำไมถึงเป็นอย่าง นี้
hell's going on?
มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ โอเค โอ้โห เฮ้ย สอนเรายิงแล้ว โอเค
What was that?
อะไรอ่ะ เอาเฮ้ยลุง
No fucking way.
ไม่มีทาง เอ้ย เดี๋ยว เออจ้วงคอเข้าไป ลุง ทำไมลุงทำอย่างนี้เนี่ย โอ้โห กระสุนจะหมด
This just keeps getting worse.
อือหือ เต็มเกือบตาย เอ้าเอ้ย เดี๋ยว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 โอ้โห เกือบไม่ทัน ลุงไปไหนละ เฮ้ย ลุงเข้าห้องนี้ แล้วเหลือกระสุนอยู่แค่สี่นัดเอง เราต้องไปทางไหนอะ นี่เหรอ โอ้โห บ้าเอ้ย ไม่ได้มีแค่ตัวเดียว หมู่บ้านนี้มันยังไงกันเนี่ย เฮ้ย นี่ไง ลูกสาวปะลูกสาวประธานาธิบดีปะ เลขศูนย์เลขศูนย์
Bruce, this is Condor One.
นี่คอนเดวัน
Hunnigan here. What's your sit rep?
President's daughter, Baby Eagle.
เหมือนจะพบเบาะแสแล้วของลูกสาวประธานาธิบดี
It's likely she's in this village.
เธออยู่ในหมู่บ้านนี้ น่าจะอยู่นะ
Our intel was correct then. Well done.
ในข้อมูลแล้วก็ถูกต้อง ถูกต้อง ไหม
The location on a nearby lake. She may have been taken there.
เหมือนเธอจะพาไปที่
Copy that. I'll see what I can find.
อีกจุดหมายหนึ่ง
Hurry up.
รีบหน่อย
Something's happened to the people here.
มีบางอย่างเกิดกับผู้คนที่นี่
My escorts are...
เฮ้ย มันมาแล้ว โห
Gotta go. Talk later.
แค่นี้ก่อนนะ เลิกติดต่อกันได้ เจอเข้าไปแล้ว อะไรครับเนี่ยสามคน
I'll let myself out.
ต้อง ต้องออกไปก่อนสินะ โอ้ย ตามไหมตามไหม ไม่ตาม มันมีอะไรน่ากลัวกว่าไอ้นี่เหรอมันถึงไม่ตาม โอ้โห ไปไปไปเหลือสี่นัดนะครับทุกคน เหลือกระสุนแค่สี่นัด ไม่มี reload ด้วย แล้วเราจะ เราจะหยิบปืนได้ เราจะใช้มีดได้ไงวะ อ๋อ กด Tab เหรอ กด Tab item เหรอ อุ๊ย แล้วผมจะเอามาเป็นคีย์ลัดได้ไงวะ เฮ้ย โบ้งเอาให้หนึ่งหัว อะไรครับเนี่ย เฮ้ย drop ด้วย เงิน <laughs> ยิงอีกาได้เงินเฉย อะไรอ่ะ F เตะ โอเค Handgun ammo ปืน reload เลย มีแค่สิบ สิบสี่นัดนะ สิบสี่ สิบห้านัด อืม gunpowder เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะ จุด save เหรอ เฮ้ย มันมีคนอยู่ตรงนี้ เสียง ใช่เลย ใช่เลย ไหน ไหน อยู่ไหน โอ้โห มีเงิน มีแค่เงินอย่างเดียว แจกเงินเก่ง อุ้ย กระสุน อีกแปดนัด สวยดีอย่างเงี้ย ต้องก้มตลอดเลยเหรอ นี่เสียงมันเหมือนอยู่แถวนี้ตอนแรก อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรแวบๆอ๋อนี่ไง นี่ไง ไม่รอดพ้นสายตาข้าไปหรอก เสียงอะไรวะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว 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 F ได้ F ได้ F ได้ หัว หัว F ได้ อือหือ ตวัดได้ ตวัดได้ คนล้มอย่า คนล้มอย่าซ้ำ อย่าโขกผมได้ไหม เฮ้ย โอ้โห มันไม่มีทรงจะแบบล้มเลยวะ เออ ล้มดิ ล้มหน่อย อย่างนี้มันยากนะเฮ้ย อุ้ย เอ้า กับดัก โอ้โห ใครมัน ไอ้บ้าเอ้ย ใครมันมาวางไว้ตรงนี้เนี่ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย โอ้โห กระเฉาะไหล เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน คุยกันก่อนได้ไหม อยู่ดีก็มาแบบ โอ้โห อะไรวะ เดี๋ยว โอ้โห เหลือกระสุนแค่เจ็ดนัดเอง อะไรอ่ะ flak grenade ระเบิดแฟลช red herb โอเค ได้กระสุนอีกเจ็ดนัด reload ก่อนเลย อันตรายจัด โอ้โห ระเบิด อยู่เลขสองเหรอ เรียงก่อนนะ โอเค เฮ้ย นี่มันเข้าทางเข้าหมู่บ้านปะ ประตูหลักปะ อะไรหล่นออกมาวะ โอเค เลขสองคือระเบิดจริงนะ เฮ้ย โอ้โห อะไรอ่ะ ซูมก่อน เอ้า นี่มันตำรวจนี่ เดี๋ยว เอ้ย โอ้โห บ้าเอ้ย ช่วยไม่ทัน หยุดเดี๋ยวนี้นะ เจ้าหน้าที่มาแล้ว หยุด นี่ไง บอกให้หยุด
Here we go.
วิโก้มากันเลย มาเลย คุณยาย มาเลย มา อุ้ย เยอะเยอะเยอะจัด เยอะจัด เยอะจัด เยอะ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  อืม เสยหน้าย่าไปเลย เยอะจังวะ เดี๋ยว มันเยอะจัง ทำไมมันเยอะอย่างนี้ อืม ของไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางไหนวะเนี่ย โอ้ แล้วไม่บอกทางด้วย ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ ทางไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ใจเย็น เข้าบ้านไหนเข้ากันละ โอ้โห เฮ้ย นี่มันคาสินอีกแล้ว อย่าเข้ามานะเว้ย เออ ของจริงนะเว้ย บ้าเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เชนซอ นี่มันโปจิตะ
Oh, you gotta be kidding me.
นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม พร้อม พร้อมปีน พร้อมปีนเลย ทำอะไรได้บ้างเนี่ย อะไรเนี่ย กดค้างไว้ โอเค ดัน ปิดค้าง โอ้โหเชนซอมาว่ะ ตรงนี้ต้องมีของแน่ เก็บ อะไรเนี่ย ผมไม่อ่านแล้วตอนนี้อ่านไม่ทัน First Aid เหรอ เดี๋ยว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  เชนซอนี่มาแล้ว โอ้โห เอ้ย ลูกซอง ดับเบิลยู แปดเจ็ดศูนย์
Oh, nice.
ไหน เออ hand grenade มา เงินมา เงินมาแล้วไงต่อ shotgun shotgun เบอร์ไหน เดี๋ยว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  shotgun เบอร์สองได้ไหมอะ ไม่ได้ด้วย shotgun เบอร์สาม เฮ้ย
Let's see you climb this.
ไม่ต้อง ขึ้นมา มันเอาลงได้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แฟด เสยหน้าไปดี โอ้โหกระสุนกระสุนจะหมด เดี๋ยวไอ้ chainsaw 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 เดี๋ยวเดี๋ยว chainsaw ไอ้หือ มีดรับ chainsaw ได้นะนะ บ้าไปแล้ว บ้าหรือเปล่า
Fuck!
เสยไปดิออกไป อะไรเนี่ยออกทางนี้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เออลีออน เออลีออนทะลุไส้พุง ไม่กอด ไม่เงยลีออนกู ผลจากการเล่นเกมนี้ครั้งแรกนะครับ ต้องเข้าไปใหม่ อุ้ยเปิดสีเออ เอ้า โอ้โห วันนี้มาทางเก่า โอ้โถเอ้ย ทางนี้นี่หว่า แม่งเชนซอโปจิตะโคตรน่ากลัวเลย มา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  วันนี้ลองดูซิว่าจะ ช่วยได้ไหม หยุดนะ มันหยุดไม่ได้ด้วยแม่งบังคับบังคับตายนี่หว่านั่นน่ะ เฮ้ยลุงใจเย็น ใจเย็นเย็น เข้าบ้านหลังนั้นเลยแล้วกันไม่เปลืองกระสุน เฮ้ยเดี๋ยว ไป ตายแล้ว ตายแล้วเหลือแปดนัด ลุงออกไปก่อน ให้ผมแก้ตัวก่อนเออ ขอแก้ตัวหน่อย โอ้โห
Oh, you gotta be kidding me.
ล้อเล่นอีกแล้วล้อกันเล่นอีกแล้ว มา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 ไปดูกล้องกันเลย
It's my lucky day.
อืมโคตรโชคดีเลยวันนี้ ไป ดัน ขึ้นก่อนแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ มา ดับเบิลยู แปดเจ็ดศูนย์ มา ระเบิด ขึ้นมาได้ไงเนี่ยลุง ลุงขึ้นมาได้ไง ลุงขึ้นมา โอเค ออกก่อนแล้วตอนนี้ ทางนี้น่าจะปลอดภัยมั้ง เอ้ยย่า ลงไปเตะยอดหน้าป้าเลยอืมอืม เสยไปที่เสยโปรดิตะไปหนึ่งที เฮ้ยเดี๋ยวขอขอระเบิดน้อยนาเลย ใช้ได้ไหม ใช้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวโอเค ไม่จะใช้ระเบิด เดี๋ยว อ๋อเลขสี่โอเค เดี๋ยว โอ้แม่งไม่มีโอกาสให้ได้ใช้เลขสี่เลย ป้าลงไป
Oh, sorry.
sorry นะป้า เลขสี่อยู่ไหนวะ มาดิ เลขสี่เออใช้ดิ ไม่ใช้ไม่ได้วะ ไป ป้า เอาเฮ้ยทางนี้ก็มี เดี๋ยว โอ้โห ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อยากใช้เลขสี่มากเลย
There you go.
เอาไประเบิดน้อยนาอุ้ย herb green herb ทางนี้ไม่มีใช่ไหม ป้า ป้าไอ้พวกป้าป้าทั้งหลาย
Give me a break already.
เอาเสยป้าไม่ได้วะ ชิเชซอมาเชซอมา เลขสามอยู่ไหน ไป ใช้กับเซนซอก็ได้วะ กระสุนหมดแล้วอ่ะ เลขสามป่ะเลขสอง เออระเบิดแฟลชไปก่อน จะรอดไหมเนี่ยยังเยอะเลย อืม ถอยออกไป วิ่งจะรอบหมู่บ้านแล้วเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย ออกไปนะ
You're shitting me.
โถ่เอ้ย เดี๋ยว เอาเฮิบ เฮิบ เออ จ้วงคอไปดิ โอ้โห เฮิบ เฮิบ เดี๋ยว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 กดแท็บขึ้นมา ยานี่ใช้ไง เดี๋ยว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 ครับ ครับนี่เหรอ โอเค กินได้เลยปะโอ้โหแท็บเดี๋ยวจะใช้ไงเนี่ย use use ใช้เลย โอเค มาแล้ว มีกระสุนอีก อย่าวิ่งตามมาได้ไหมหืมหืมหืมเสยไปดิ อย่าวิ่งตามมา นี่ไง เสยคู่ไปดิ อย่ามาตลกนะเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
La campana.
เอ้า
Hay que obedecer.
ลักกัมป้า
Él nos invoca.
ภาษาอะไรสเปนเหรอ เอ้า อยู่ดีก็หยุด เฮ้ย
Tenemos
ทุกคนเหมือนโดนสะกดจิตเลยอ่ะ
que servir.
เอ้า แล้วก็ไม่โจมตีด้วย ลีออนงงอ่ะ
Saddler Todopoderoso.
โอ้โห เฮ้ย นี่มันหน้าประตูมันใช่สัญลักษณ์ที่เราเจอปะ เอ้า เข้าไปแล้วอ่ะ จะมีอะไรอีกปะเนี่ย
Where's everyone going?
ทุกคนไปไหนเนี่ย
Bingo?
บิงโกเรียบเรียบร้อย โอ้โห Demo Resident Evil สี่ นะครับ เวอร์ชัน Chainsaw Demo นะครับ อื้อหือโอ้โห จบแล้วครับ Demo ของ RE สี่ นะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่มารับชมด้วยนะครับสำหรับใครที่มาชมนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสำหรับช่อง SHOKiiz นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอมาชมตัวเต็มจากช่องผมได้เลยนะครับ เล่นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวหวังว่าจะได้เจอกันอีกนะครับผมยังไงวันนี้ก็ขอลาไปสำหรับ Resident Evil 4 Chainsaw Demo ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ